สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าไกด์ไลน์เท่านั้น อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นเช่นไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้3ดาบ 9เหรียญ Magician 2ไม้เท้า Judgment 5เหรียญ The Moon 10ถ้วย 10ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคุณได้4ถ้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของคุณนะคะ3ดาบ ในช่วงนี้ในหลายคน เหมือนคนอกหักเลยนะคะ ช่วงนี้ความรักของคุณ3ดาบมีเรื่องปวดใจนะคะ หรือมีอะไรที่ทำให้คุณทุกข์ใจในช่วงนี้ก็ได้ เพราะว่า3ดาบเป็นไพ่แห่งความผิดหวังเสียใจท้อแท้ความพ่ายแพ้เกี่ยวกับความรักนะคะ มีความไม่สมหวังเกี่ยวกับความรัก มีเรื่องหนักอกหนักใจไม่สบายใจนะคะ ท้อแท้ใจหรือว่าถอดใจนะคะ ในหลายคน ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าอุปสรรคปัญหาเป็นเพราะอะไรมองว่าคุณมีความเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวใจนะ เหมือนกับว่าคนรักของคุณทอดทิ้งคุณ ไม่เอาอกเอาใจ ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ไม่ให้ความสำคัญนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่า อยู่คนเดียวอ่ะ มีคู่ก็เหมือนไม่มีนะคะ เหมือนอยู่โดดเดี่ยวนะคะ มีเงินมีทองมากมาย แต่ก็ซื้ออะไรไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะความสำคัญทางด้านจิตใจนะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่มีเงินมีทองมีความสุขสบายพอตัวอยู่นะ แต่ก็เหมือนกับว่าอาจจะมี ชีวิตคู่ที่ไม่ดีก็ได้นะคะ หรือความรักของคุณมีความสุขแต่สุขไม่สุดนะประมาณนั้นนะคะ เงินทองก็ซื้อไม่ได้นะ มีแต่ความทุกข์ใจมากกว่านะคะ แต่เนี้ยมาดูว่าสิ่งที่คุณ คิดเอาไว้ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้เป็นเช่นไร คุณคิดว่าคุณพยายามที่จะเข้าใจคนรักของคุณ พยายามที่จะพูดจะคุยจะสื่อสาร พยายามที่จะปรับความเข้าใจนะคะ พยายามที่จะเห็นอกเห็นใจ แต่มองว่าไพ่คนรักของคุณ เขาไม่อะไรเลยนะคะ เหมือนกับว่าเขาเฉยๆอ่ะ คุณก็เลยเศร้าๆนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะพูดคุยนะ หรือว่าติดต่อเขาไปก็ได้นะคะ เพราะว่าเมจิกเชียนหมายถึงการติดต่อสื่อสารเจรจา หรือว่าใช้ความอดทนอดกลั้น เกี่ยวกับความรักในครั้งนี้นะคะ เพื่อประคับประคองความรักให้อยู่ดีมีความสุขตลอดไปนะคะ เพราะว่าคุณไม่อยากสูญเสียเขาไปก็มีความเป็นไปได้นะ ส่วน อดีตที่ผ่านมานะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไรนะคะ ในภาพไพ่สองไม้เท้านะคะ มองว่าอดีตที่ผ่านมารักกันดีนะ มีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันนะคะ ร่วมทุกข์ร่วมสุข กันมานะ ในอดีตถือว่าใช้ได้เลยนะคะ มีการวางแผนที่ดีในอนาคตนะคะ มีความสุขมีความสมหวัง แต่ทำไมนะปัจจุบันเนี้ยมีแต่ความทุกข์มากมายมหาศาลนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการรู้คำตอบหรือว่าคุณต้องการรู้ความจริงบางอย่างจากคนรักของคุณนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เขามีคนอื่นไหม เขามีอะไรปิดบังคุณไหม ในภาพไพ่นะคะ คุณต้องการคำตอบที่ชัดเจนจากคนรักนะคะ ว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม รู้สึกดีกับคุณหรือไม่อย่างไรนะคะ แต่ไพ่มองว่าคนรักของคุณไม่มีคำตอบที่ดีกับคุณนะ เขายืนหันหลังนะคะ เห็นไหม เขาไม่มีคำตอบที่ชัดเจนหรือว่าที่ดีให้กับคุณนะ คุณก็ได้แต่หงุดหงิดใจนะคะ ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ เหมือนกับว่าเขาไม่มีอะไรจะพูดนะคะ ส่วนด้านอนาคตมองว่าคุณยังรักเขานะคะ รักเขาจนหมดใจ ยิ่งรักเท่าไหร่ใจคุณก็ยิ่งเจ็บนะคะ มองว่าความรักทำให้คุณตาบอดนะ ยังปิดหูปิดตานะคะ ยังตาไม่สว่างนะคะ อนาคตยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ คุณได้แต่ตามเขานะ ตามง้อเขานะคะ แต่เขาไม่เคยง้อคุณนะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำผิดก็ตามนะคะ แต่เขาไม่เคยง้อคุณเลย แต่มีแต่คุณน่ะง้อเขาแล้วก็ให้อภัยให้โอกาสเขาอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าใจคุณน่ะรักเขานะคะ เหมือนกับว่าคุณขาดเขาไม่ได้นะ ขาดเขาก็ขาดใจนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ หรือบางคนกำลังคบหาดูใจคุยกันอยู่ในช่วงเนี้ย คุณน่ะ เหมือนกับว่านั่งเหม่อลอยใจลอยนะ คิดมาก มีความวิตกกังวล ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยอ่ะ วันๆได้แต่คิดถึงคนรักนะคะ อยากให้เขากลับมา อยากมีความรักที่ดีเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวเห็นไหม นั่งเหงาเหงาเศร้าส้อย เห็นไหม อีกคนนั่งกอดเข่าเจ้าจุก หมดอะไรตายอยาก แต่อีกฝ่ายมันก็ว่าหันหลังให้นะคะ ไม่อะไรใยดีอ่ะ คุณก็ได้แต่เสียใจ นี่คือสิ่งที่คุณกลัว กลัวความเสียใจ กลัวสูญเสียเขาไป กลัวว่าเขา จะไปเป็นอื่น หรือว่าไปรักคนอื่นนะคะ กลัวว่าเขาจะลืมคุณก็มีความเป็นไปได้นะคะ ในช่วงนี้มีแต่ความมืดมิด อึดอัดกดดันเครียดนะคะ 108 ประการเลยเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ยังหาทางออกไม่ได้ มีแต่ความสับสนว้าวุ่นใจ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนหรือว่าเป้าหมายก็คือความสดใสในชีวิตคู่ ความรักต่างๆนะคะ เห็นไหม มองตากันหวานแหววเลยนะคะ มองตากันหวานเยิ้ม มองตาก็รู้ใจนะคะ ว่าคิดอะไร เห็นไหม อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ มีความสุข เหมือนกับว่าเป็นเป้าหมายแผนการที่คุณวางไว้นะ คุณอยากให้ความรักกลับมาดีมีความสุขมีความสมหวังนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าความรักจะสามารถ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ หรือว่าสามารถเคลียร์กันได้ตกลงกันได้นะคะ แต่ไพ่ใบนี้มองว่าปัญหาต่างๆยังไม่สามารถสะสางให้เสร็จสิ้นนะเหมือนกับว่าใบไม้เห็นไหมผู้ชายคนนี้กำลังเก็บกวาดใบไม้แต่ยิ่งเก็บกวาดเท่าไหร่ใบไม้ก็ยิ่งหล่นนั่นก็หมายความว่าปัญหาคุณ ยังมีเรื่องให้เครียดยังให้คิดมากนะคะยังไม่สามารถให้สะสางได้เสร็จสิ้นยิ่งสะสางก็เหมือนกับว่าใบไม้ยิ่งหล่นนะคะยังมีปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะที่คุณจะต้องแก้ไข ส่วนสิ่งที่ได้รับนะคะคือความเบื่อหน่ายเอื้อมละอานะคะทั้งคุณแล้วก็คนรักมองว่าคุณก็เริ่มถอดใจนะคะน้อยใจเสียใจนะคะหมดอาลัยตายอยาก ในบางครั้งคุณก็อยากจะถอยออกมานะคะอยากอยู่เงียบๆหรือว่าอยากจะอยู่คนเดียวแล้วนะคะมองว่าคุณพยายามง้องอนเขาหรือว่ารักเขาแต่เหมือนกับว่าเขาอะ ไม่เคยเห็นใจคุณนะคะคุณก็เลยน้อยใจแล้วก็อยากจะถอยหลังออกมาอยู่กับตัวเองนะคะหรือว่าเว้นระยะห่างสักพักก็มีความเป็นไปได้ สิ่งที่ คุณจะได้รับก็คือคุณ ต้องการเว้นระยะห่างหรือว่าคิดทบทวนบางอย่าง ในขณะนี้นะคะ คุณกำลังท้อแท้ใจนะคะกำลังอยู่กับความพ่ายแพ้ในขณะนี้นะคะ คุณก็ไม่รู้จะเอายังไงนะอยากได้คำตอบที่แท้จริงของเขาก็ยังไม่ได้รับคำตอบนะคะเหมือนกับว่าเขา ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนกับคุณว่าเขาจะเอายังไงเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์จะไปก็ไม่ไปจะมาก็ไม่มานะคะคลากระสังนะคะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกก็ได้นะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปก็เลยทำให้คุณท้อจนถอดใจ ก็เลยอยากจะอยู่เงียบๆนะคะต่างคนต่างอยู่ หรือบางคนเป็นคู่เป็นครอบครัวในช่วงนี้ก็อาจจะแยกกันอยู่คนละห้องหรือว่าต่างคนต่างอยู่ก็ได้อยู่ด้วยกันก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะคะ ทำหน้าบึ้งตึงใส่กันก็มีความเป็นไปได้นะคะ หรือในหลายคนอาจจะมีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจนะยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะมองว่าให้อดทนอดกลั้นนะคะขอให้ใช้เวลาแล้วก็ให้โอกาสกันสักวันสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะแม่หมอก็ เอาใจช่วยให้คุณสู้ๆต่อไปนะคะสำหรับบางคนที่มีปัญหาความรักนะคะ ถ้าถามว่าเขายังจะกลับมาหาคุณไหมมองว่ายังมีโอกาสกลับมานะคะแต่เพียงแค่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนโสดล่ะ คนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายล่ะ เป็นเช่นไร จะมีใครเข้ามาในช่วงนี้ไหม จะดีหรือเปล่านะคะ ควรเปิดใจไหม เพราะว่า ไพ่พื้นฐานมองว่าในหลายคน ไม่ค่อยสมหวังในความรักนะคะ ยังไม่อยากเปิดใจนะคะ ถึงมีเข้ามาก็อาจจะยังไม่ใช่ ยังไม่ดีสำหรับคุณนะ แต่อันเนี้ยเราก็มาดู เพื่อความชัวร์คนโสดนะคะ ควรเปิดใจดีไหม จะเป็นลักษณะแบบไหนที่จะเข้ามานะคะ ได้ The Moon นะคะ ได้5ถ้วยนะคะ ได้8ดาบนะคะ มองว่าคนโสด อยู่แบบโสดๆไปก่อนดีกว่านะ อยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่านะ เพราะว่าได้ไพ่ไม่ดีเลยทั้ง3ใบนะคะ ทั้ง The Moon 5ถ้วย 8ดาบนะคะ มีเข้ามาก็ไม่ดีนะ อาจจะมีแต่ปัญหา และบางคนก็เหมือนกับว่าอกหักผิดหวังนะคะ ยังจมปักอยู่กับอดีตนะคะ ยังคิดถึงเขาแล้วก็ยังลืมเขาไม่ได้ แล้วก็ยังตัดใจไม่ได้ แล้วก็อาจจะยังไม่เปิดใจในขณะนี้ก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้อยู่เป็นโสด แล้วก็ รักแล้วก็เคารพตัวเองให้มากๆนะคะ ทำงานเก็บเงิน สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างฐานะจะดีกว่านะคะ ถ้าคนดีๆมีเข้ามาในชีวิตคุณ หรือว่าคนที่มีบุญสัมพันธ์ก็สักวันจะต้องได้เจออย่างแน่นอนนะคะ ก็เอาใจช่วยสู้ๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนโสดนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับ คนที่มีปัญหาความรักเป็นเพราะอะไร เรามาดูไพ่สรุปออราเคิลนะคะ ว่าจะมีทางออกที่ดีไหม อะไรที่ควรระวังนะคะ ไพ่ใบนี้มองว่าความรักของคุณนะเหมือนกับมีแต่ความว่างเปล่านะคะ เห็นไหม มีความโดดเดี่ยวเดียวดาย มีความว่างเปล่าอ้างว้างนะคะ มองไม่เห็นทางออก หรือคุณอาจจะมองแต่คนรักของคนอื่นนะว่าทำไมเขาถึงหวานแหวว จูจีกันดีจังเลย รักกันดีจัง แต่ทำไมคู่ของเราเขาไม่เอาใจเรา ไม่ดูแลเรา ไม่โรแมนติกเลย คุณก็อาจจะคิดมากนะคะ อิจฉาคู่ของคนอื่นนะคะ เห็นเขามีความสุข แต่คุณทุกข์อยู่คนเดียว หรือว่ามีความเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวนะคะ คนรักอาจจะ ทิ้งๆขว้างๆไม่เอาใจคุณน่ะ คุณก็เลย คิดมากนะคะ มองแต่คู่รักคนอื่นนะคะ ยังไงอย่าเอาคู่ตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นนะคะ ขอให้คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดจะดีกว่า ถึงแม้ว่าจะมีปัญหามองว่าเขาคนนั้นหรือว่าคู่คุณน่ะ เขาก็ยังแบกรับปัญหาอยู่นะ มองว่าเขาก็ยังไม่ทิ้งไม่ขว้างคุณนะคะ เขายัง แบกปัญหาอยู่นะคะ มองว่าเขาก็ยังกลับมาหาคุณแล้วก็ช่วยเหลือคุณนะคะ ยังไงขอให้อดทนอดกลั้นนะคะ รอไปก่อน หรือบางคน ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าวก็ได้ ให้คนรักกลับมาหาคุณนะคะ บางคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะขอให้ใจเย็นๆนะคะ ให้พยายามใจเย็นๆ แล้วก็ปล่อยวางนะคะ ขอให้คุณรักตัวเองจะดีกว่านะเพราะว่าไพ่ใบนี้ให้คุณรักตัวเองมากๆนะคะ ยังไงตัวเองก็ต้องสำคัญมากที่สุดนะอย่าไปรักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้มองว่าในหลายคนอาจจะบล็อกกันไว้ก็ได้ไม่ได้ติดต่อนะคะโดนใบแดงอ่ะ ก็แสดงว่าไม่ได้ติดต่อกันนะคะคุณก็เลย หัวใจสลายเห็นไหมเหมือนกับว่า หัวใจแดงแจ๋เลยอ่ะเหมือนกับค้อนถูกทุบอ่ะทุบหัวใจอ่ะปวดจี๊ดเลยนะคะเจ็บปวดที่หัวใจคล้ายๆคนอกหักผิดหวังนะคะแต่ไพ่ใบนี้สำหรับคนมีคู่มีครอบครัวถึงแม้ว่าจะทุกข์จะสุขอย่างไรเขาก็ยังจะกลับมาหาคุณนะคะร่วมทุกข์ร่วมสุข อยู่นะคะเห็นไหมยังมีการเคียงข้างกันน่ะก็แสดงว่าความรักความสัมพันธ์ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังกลับมาหาคุณยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความเงียบเหงาบ้างนะคะเห็นไหมต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเงียบนะคะ แต่ มองว่าความรักของคุณต่อไปก็มีความมั่นคงได้นะคะขอให้ใจเย็นๆแล้วก็พยายามเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันไม่มีอะไรจะดีไปกว่าความเข้าใจนะคะ หรือคุณคนรักจะต้องพยายามร่วมมือร่วมใจฝ่าฟันปัญหาไปให้ได้พายเรือไปให้ถึงฝั่งฝันนะคะและคุณจะผ่านอุปสรรค นี้ไปได้นะคะคุณจะสามารถผ่านอุปสรรคนั้นๆไปได้นะคะ ขอให้คุณ พยายามที่จะสู้ต่อไปนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะอย่าเพิ่ง ยอมแพ้นะคะ สำหรับคนรักของคุณหรือว่า คู่ของคุณนะจะเป็นลักษณะคนใจร้อนนะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะแต่เขามีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะมีความฉลาด สามารถเอาตัวรอดได้นะคะแล้วก็มีความเป็นผู้นำชีวิตที่ดีนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะเป็นคนเอาการเอางานขยันหมั่นเพียรนะคะคุณสามารถฝากชีวิตเขาไว้ได้นะคะอะไรที่มีความผิดพลาดก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นการดีที่สุดนะคะก็ขอให้สู้ๆนะคะก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะถ้ามีอะไรก็สามารถให้การคอมเมนต์หรือว่า กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ